สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ ตอนนี้กลับมาอยู่กับพี่เอกอีกแล้ว วันนี้พี่เอกกลับมาเยือน map เก่าของไทยเลยนะครับ ก็คือ map City Thailand 2 นั่นเองนะ มาดูซิว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือตอนที่พี่เอกเริ่มเล่นนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีนะ เป็นพื้นที่แบบเป็นดินโล่งๆ อ้าวใครอะ อ้าว มีคนบ่นโสดไม่มีแฟนมานะครับ ตรงนี้มีศาลาเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนั่นไงเขาแสดงว่าเขาเล่นกันอยู่ข้างบนนะอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มาถ่ายคลิปอะไรกันหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวพี่เอกขอไปทางนี้หน่อยนะครับ โอ้ยมีคนเล่นกีตาร์อยู่เท่มาก แถมมีป้ายเขียนว่าห้ามทิ้งขยะด้วย อ้าว นี่มาร์กนี่นะ มาร์คเข้ามาตอนไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวชมเขาหน่อยนะครับ เก่งมากๆเลยครับผม เดี๋ยวโบกมือทักทายน้องๆก่อนครับ สวัสดีครับน้องมาร์ค เย้ ตอนนี้มาเป็นตู้คีบนะครับ เดี๋ยวพี่เอกขอไปวิ่งดูก่อนนะครับ รู้สึกมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมากมายเลยนะ อ้าว ข้างหน้านี่ อันนี้น่าจะเป็น เพื่อนๆของเราด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูนี่ก่อนนะ อะไรน้ำมะนาวทางหน้า เฮ้ยเดี๋ยว ข้างบนมีตัวอะไรด้วยนะครับ มีแมลงสาบด้วย เดี๋ยวพี่เอกซื้อมาลองดูนะ ต้องลองกินก่อนตายสักครั้งหนึ่งนะ <laughs> กินเสร็จแล้วจะตายเลยว่ะเนี่ยดูสิ เขียวปีเลยนะ แปลกดีนะครับ ก็รู้สึกจะมีอะไรเนี่ย อันนี้มันเป็นสัญญาณอะไรสักอย่าง โอ้โห กดเพียบเลยนะครับ แสดงว่าตั้งแต่มีคนทำแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาก็เลยต้องพยายามตั้งกฎขึ้นมาป้องกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตรงอื่นกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรอีกหรือเปล่า ตรงนี้เขาบอกว่าลองแอนิเมชันฟรีนะครับ แอนิเมชันก็คือท่าทางการเคลื่อนไหวตัวละครของเรานั่นเอง แล้วมันลองยังไงอะ มันจิ้มไม่ได้ครับ ลองเดินชนดู อ๋อ นี่ไงแค่ไปเดินชนก็ได้แล้วนะครับ ก็ดีเนาะ เผื่อแบบใครอยากซื้อแอนิเมชันแบบเก็บตังค์ไว้แล้วนะครับ คราวนี้ก็ไม่รู้อันไหนดีก็มาทดลองอันนี้ได้นะ มีให้ทดสอบด้วย ก็ดีเหมือนกันเนาะ ใช้ได้ใช้ได้ แบบนี้ก็ดีนะครับ แต่พี่เอกว่าแบบเดิมน่าจะดีกว่านะ <laughs> แบบธรรมดาดีกว่า ธรรมดาเหมือนคนปกติอะ พี่เอกว่าน่าจะโอเคกว่านะครับ โอ้ ตรงนี้เดินแข็งทื่อเลย โอเค เปลี่ยนกลับอันธรรมดาตรงไหน <laughs> โอ้ ดูท่าเดิน ต๊อกแต๊ก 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 อันนี้เหมาะสำหรับแบบ หุ่นยนต์น่ะนะครับ อันนี้อะไรอะ พวกใช้เวทเหรอ อันนี้ละกันนะครับ ธรรมดาดีกว่า เอาละ ต่อไปก็ อันนี้มีป้ายอะไรอะ Asset New เข้ามา อ๋อ เฮ้ย ห้องนักการภารโรง เราจะได้เป็นพ่อมดแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วนะครับ 80 บาท แต่ว่า พี่เอกจำไม่ได้ว่ามีตังค์เท่าไหร่นะ ลองจิ้มดูดิ ซื้อไม่ได้อะ เมื่อกี้เราซื้อน้ำมะนาวได้ แต่ซื้อนี้ไม่ได้ แสดงว่าตังค์เรามีน้อยกว่าเดิมแน่เลย เมื่อก่อนตอนเล่นใหม่ๆนี่แป๊บเดียวมีตังค์เป็นแสนเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเท่านั้นอะ อ้าว สวัสดีจ้า เอ๊ะ นี่คุ้นๆนะ เหมือนเป็นเพื่อนเราหรือเปล่า พี่เอกก็ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลอง เอ้ย น่าจะใช่แหละ น่าจะเป็นเพื่อนพี่เอกนี่แหละนะครับ ที่เล่นเล่นด้วยกันบ่อยๆนะ โอ้ ดูสิ หูกระต่ายน่ารักเชียว โอเค ดูนี่ทุกคน ตรงนี้มีห้องดนตรีด้วยนะ แต่ว่ามีอุปกรณ์ให้2อย่างคือกีตาร์กับ เฮ้ย เปียโนพี่เอกนั่งเล่นได้ด้วยอ่ะ โอ้โห แล้วมันจะไปกดได้ยังไงนะ มีเป็น10 ตัวเลย ต้องกดทั้งคีย์บอร์ดเลยมั้งเนี่ย โอเค ไม่ไหว ทนฟังเสียงตัวเองไม่ได้ไปดีกว่า เอาละครับ ตรงนี้มีถ้ำให้ด้วยเนาะ เขียนว่าระวัง แล้วก็เหมือนจะให้เราสามารถเข้าไปขุดอะไรข้างในได้ แต่ว่าพี่เอกยังไม่มีอุปกรณ์ขุด เฮ้ย ตรงนี้มีขายอุปกรณ์ขุดด้วยแหละ เรามีตังพอไหม50 บาท ตังไม่พอ อะเดะ เอ้า สบิงซี <laughs> เกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมพี่แป้งอยู่ดีๆมาขายของอยู่ตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับ สงสัยจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวเล็กน้อยนะครับ พี่แป้งเลยต้องมารับจ็อบ มาเป็นคนขายอุปกรณ์ขุดอยู่ตรงนี้เนาะ อุปกรณ์ในการเล่นเพิ่มขึ้นเยอะมากมายนะ สามารถเอามาทำคลิป ขำๆ คลิปคลายเครียดหรือว่าคลิปเศร้าๆได้นะครับ พี่เอกเห็นใน TikTok เยอะแยะเลย เฮ้ย ตรงนี้มีปีนได้ด้วยอ่ะ อ๋อ ขอเอาบันไดออกไป อ๋อ เอาบันไดออกไปกัน ตรงนี้มีอะไรเนี่ย ขวาน เหมือนแบบมา อ๋อ ตรงนี้เป็นโซนทำเหมือง ทำฟืนใช่ไหม เหมือนกับเล่น Minecraft เลยนะครับเนี่ย อ้าว แล้วทำไมเพื่อนแขนหายไปข้างนึงอะ มาร์ค เอ้า เรียบร้อยเลย โอ้ มันอันตรายนะครับ อุปกรณ์พวกนี้ อย่าเข้าไปใกล้นะ น้องๆก็อย่าเข้าไปใกล้นะครับ พวกเครื่องจักรหนักๆอะนะ บางทีเราไม่รู้นะครับว่ามันคือเครื่องอะไรนะครับ เดินเข้าไปเล่นวิ่งเข้าไปเล่นกัน แล้วก็ไปโดนเครื่องจักรเนี่ย แล้วเราอาจจะอันตรายนะ อาจจะพิการหรืออาจจะหนักถึงตายได้เลยนะ โอ้ ก็ระวังกันไว้นะครับ โอเค ตรงนี้มีบ้านทรงไทยแล้วก็มีโอ่ง แล้วทำไมมันมีต้นเฟิร์นนะ มีตากผ้าด้วย โอ้ ก็ทำมาดีนะครับ แสดงว่าเขาทำไว้ให้เราเหมือนกับมาเล่นเรื่อง เล่าเรื่องนะครับ มาเป็นทำอะไร เป็นหนังสั้นอะไรเงี้ยได้เนาะ น่าสนุกดีเนาะ เฮ้ย ตรงนี้มีเปลด้วยนอนได้ด้วย โอ้โห เฮ้ย นอนไปได้ด้วยอ่ะ สบายดีเลยอ่ะ เฮ้ย มันเป็นแมปเดียวเลยนะ ที่นอนเปลได้เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันดีกว่า ในตรงนี้มีขายผุด้วยแฮะ น่าซื้อเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าแพงไปหน่อย อ้าว อเดะ ใครเนี่ย อ้าว น้อง PR Angel นั่นเองนะครับ โอ้โห สวัสดีจ้า เย่ โอ้โห วิ่งมาไม่นึกว่าจะเจอน้องๆในนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าปกติพี่เล่นกลางคืนไง แต่ว่าวันนี้พี่เอกแอบเล่นกลางวันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปดูตรงอื่นกันต่อนะ รู้สึกว่าน่าจะมีคนอื่นอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่า พี่เอกยังไม่ได้เปิดดูว่ามีเพื่อนเราอยู่หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวไปดูตรงอื่นกันดีกว่า โอ้โห ตอนนี้พี่เอกเจอน้องพิงกี้เพิ่มอีก1คนนะครับ ระหว่างที่เดินทางมาที่ร้านเช่าเรือนั่นเองนะ แล้วก็น้องพี่แองเจิลแล้วก็น้องมาร์คนะครับ ก็ตามพี่เอกมาด้วย รู้สึกว่าคนจะเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ ในขบวนการท่องเที่ยวแบบนี้ของเรา อุ้ยเขามีน้ำผลไม้กินด้วยอ่ะ พี่เอกมีแค่น้ำอันเนี้ย น้ำมะนาว <laughs> น้ำมะนาวหน้าเขียวเปรี้ยวถึงใจ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นดีกว่า ตรงนี้พี่เอกว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ อีกอย่างพี่เอกไม่มีตังค์พอจะเช่าเรือด้วยอะตอนนี้นะครับ โอเค คุณทหารเรียกเข้ามาให้ตรวจโควิดหน้าโรงพยาบาลด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นเขตชุมชนนะ เดี๋ยวพี่เอกขอเข้าไปตรวจโควิดก่อนนะครับ น้องๆก็มากันนะครับ แต่น้องๆเขาน่าจะตรวจแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ตรวจ เดี๋ยวพี่เอกขอตรวจแป๊บนึงนะ คุณทหารครับ คุณทหารครับ ตกลงผมเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย ลองตรวจเชื้อดูนะ แต่ว่าอย่าแย่ลึกนะครับ ผมเจ็บ
อ๋อนายคงจะไม่เป็นอะไรหรอกนะ น่าจะผ่านแหละ
โห ในโรงพยาบาลมีแมสแจกฟรีด้วยปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ใส่เลยแล้วกันนะ ตอนนี้ใครออกไปไหนก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ถ้ามีสเปรย์หรือเจลล้างมือก็พกติดตัวไปด้วยเนาะ เราจะได้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไม่เป็นโรคกันเนาะ เอาละ เดี๋ยวพี่เอกออกไปดูโซนตรงอื่นแล้วกัน ตรงนู้นเป็นวัดนะ พี่เอกเคยเข้าไปมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีอะไรตรงเนี้ย ร้านรับซื้อของเก่าด้วย <laughs> รับซื้อของเฉยๆ แต่ไม่ใช่เก่านะครับ แสดงว่าเราต้องเอาของมาขายใช่ไหมถึงจะได้ตังค์ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น เหมือนเป็นคอกวัวนะครับ แต่ว่าไม่มีวัวแล้ว เพราะวัวหายแล้วค่อยมาล้อมคอก <laughs> มันใช่ที่ไหน เอาละ 30 ไม่เอาอ่ะ แพงอ่ะ <laughs> ไม่ไหวอ่ะ แพงแพงแพงออกดีกว่า อ้าว มีคนมายืนตรงนี้ด้วยอ่ะ อ๋อ นี่ไง เราเอาของมาขายตรงนี้ได้ แสดงพวกทำเหมืองผ่าฟืนก็เป็นการหารายได้อย่างหนึ่งนั่นเอง อ๋อ แบบนี้นี่เองนะครับ คนเราต้องทำมาหากินนะ ไม่งั้นก็จะไม่ได้รับเงิน <laughs> ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ โอ้โห ในแคมปิ้งก็มีมาร์ชเมลโล่ให้ใช้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนพี่เอกเล่นแรกๆมันรู้สึกเหมือนจะไม่มีนะ มีแค่แคมป์ไฟเฉยๆ แล้วก็ไม่มีธงประเทศไทยอยู่ด้วยนะครับ ก็สามารถเอามา เขาเรียกว่าอะไร เอามาทำหนังสั้นได้เลยจริงๆนะเนี่ย ถ้าเราจะเอามาทำอะเนาะ แต่ว่าต้องนัดกับเพื่อนดีๆนะครับ เพราะว่าจะมีคนอื่นอยู่ด้วย กินมาร์ชเมลโล่เสร็จแล้ว เดี๋ยวซื้อน้ำเปล่ากินสักหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำมะนาวเปรี้ยวจี๊ดสะใจเนี่ยมัน กินเสร็จแล้วเดี๋ยวหน้ามันจะเขียวเนาะ อ้อ อร่อย เอ้า น้องเขาไปซื้อกีตาร์มาด้วยนะครับ เขามาดีดเพลงให้ฟังด้วยอ่ะ <laughs> ก็ดี เดี๋ยวลองฟังดูซิ เสียงเป็นยังไง โอเค ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเต้นข้างๆดีกว่า ดึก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  อ้าว ดีดโซโล่เพลงไปเลยจ้า เดี๋ยวพี่เอกจะขอเต้นข้างๆด้วยนะ นี่เต้นดึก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  ก็ สนุกดีนะครับ มาเล่นกับน้องๆบ้างในช่วงกลางวันเนอะ ถึงพี่เอกก็ยัง นอนไปได้นิดเดียวก็ตาม <laughs> คือช่วงเวลาในการทำคลิปเนี่ยมันจะบางทียาวนานไปจนถึงตีหนึ่งตีสองนะ แล้วถึงไปนอนแล้วก็ค่อยตื่นมาตอนเช้านะครับ แต่ว่าพี่เอกตั้งเวลาให้คลิปอ่ะมันเปิดช่วงเช้าไว้ก่อนนะ น้องๆจะได้ตื่นเช้ามาดูกัน การตื่นเช้าทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ แต่ว่าพี่เอกก็ตื่นไม่ได้เนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เอกจะพยายามตื่นเช้าขึ้นนะครับ เอาละไปดูตรงอื่นกันต่อดีกว่าโอ้นี่ทุกคนดูวิวตรงนี้ดิโอ้โหดีมากเลยเรามานั่งกินลมชมวิวตรงนี้ดีกว่าถึงจะเป็นหน้าผาก็ตามแต่พี่เอกว่าวิวมันดีมากเลยนะเนี่ยโอ้โหนี่ถ้าแบบเราสามารถทำกล้องแบบ dolly กล้องเข้าออกเข้าออกหมุนซ้ายขวาได้นี่มันจะสวยนะตรงเนี้ยไม่รู้ว่ามีใครเอามุมตรงนี้ไปอัดคลิปหรือยังนะครับ ลองเอาไปอัดคลิปได้เนาะสำหรับคนที่เล่น TikTok ด้วยนี่น่าจะถูกใจนะทำคลิปแบบแซดๆอ่ะนะ <laughs> เอาลองดูนะครับตรงเนี้ยดีมากเลยนะ เฮ้ยวันนี้เกือบหมดวันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาวัดนะครับแล้วก็ไหว้พระกันก่อนกลับแล้วกันเนาะ น้องๆก็ยังคงมากับพี่เอกนะครับแล้วก็มีโบนัสเข้ามาเพิ่มนะครับถึงเราจะหลง map กันไปสักพักก็ตามนะเพราะว่า map มันค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ไม่มีปุ่มในการตามหาเพื่อนนะมีแต่พิมพ์ถามกันได้เท่านั้นว่าไปที่ไหนเนาะเอาละ ไม่มีท่าคุกเข่าเหรอแต่พี่เอกจำได้ว่ามีท่าคุกเข่าอ่ะแต่พี่เอกจำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ท่าไหนอ่ะเอาเป็นนั่งขัดสมาธิแทนแล้วกันเนาะ เอาละ โอเค เดี๋ยวพี่เอกก็จะขอพรนะครับอุ้ยมีคุณทหารเข้ามาอีกหนึ่งคน <laughs> โอเคพี่เอกก็จะขอพรให้น้องๆทุกคนนะครับมีแต่ความสุขนะแล้วก็ไม่เป็นโรคไม่เป็นโควิดด้วยนะครับก็ให้รักษาเนื้อรักษาตัวกันดีๆเนาะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการนำเที่ยวในแมป City Thailand 2 นะครับสำหรับวันนี้เพจก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปพี่เอกไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า